สวัสดีครับ จาก Channel The ยกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาลองแบบว่าขับรถไอตัว Reach truck เนี่ยรถยืนขับเนี่ยที่เป็นล้อยูริเทนเนี่ยบนหินคลุกกันมาดูซิว่าเวลามันวิ่งบนพื้นหินคลุกเนี่ยล้อมันจะสึกไหมมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อไหมล้อมันจะยุบแค่ไหนเสียหายแค่ไหนเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้รถ Reach truck เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้วิ่งบนพื้นเรียบยิ่งขัดมันก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นพื้นขัดมันเนี่ยล้อมันก็จะสึกช้านะครับถ้าเป็นพื้นหยาบพื้นปูนที่ไม่ได้ขัดมันเนี่ยมันก็จะสึกเร็วก็เดี๋ยวเราพามาดูสภาพล้อก่อน สภาพล้อที่เราจะใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 70% นะครับ 6-70% ก็มันเริ่มมันสึกหรอไปแล้วแต่ว่าดูผิวนะครับผมอยากให้ดูผิวว่าผิวมันอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองไปวิ่งลุยหินกันดูว่าไอ้ผิวอย่างเงี้ยมันจะแตกไหมมันจะยุบมันจะเป็นหลุมไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค หลังจากที่ เราไปตะลุยหินคลุกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูสภาพล้อกันว่า เวลามันขับเหยียบหินเนี่ยที่มันเป็นแหลมๆเนี่ย ทำให้ล้อเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อไหมนะครับ ก็สภาพเนี่ย ตอนเนี้ยที่เห็นเนี่ยก็เป็นมีฝุ่นแต่ว่าสภาพผิวตอนเนี้ยก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวิ่งระยะยาวๆเนี่ยก็ไม่แน่แหละมันก็คงต้องสึกเร็วกว่าวิ่งพื้นเรียบแน่นอนนะครับแต่ณตอนเนี้ยที่เราวิ่งไปเนี่ยวนไป2รอบแค่นี้นะครับแล้วขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรอยยุบหรือรอยหินอะไร อาจจะเนื่องด้วยความแข็งของตัวยูริเทนเองเนี่ยที่สเปคของความแข็งเนี่ยอยู่ที่90 ชอ A เนี่ย90 ชอ A คือหน่วยความแข็งนะครับเวลาเราใช้วัดนะครับ ก็ถือว่ามีความแข็งที่สูง นะครับทนต่อแรงเสียดสีนะครับแล้วก็ทนต่อแรงกระแทกเหยียบบน หิน บนแบบ พื้นอาจจะแบบเหยียบน็อตอย่างเงี้ย มันก็ยังทนได้นะครับมันไม่ได้ทำให้ยางแตกยูริเทนเนี่ยก็ต้องระวังในการวิ่งไปฉลับไปโดนของบาดเหล็กแหลมๆเหล็กคมๆบาดอย่างเงี้ยโอเคมันจะถูกเฉือนมันจะเสียหายเยอะก็วันนี้ก็พามาดูกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ